สวัสดีครับ เช้าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมครับ วันนี้มากับลูกๆครับ ลูกหมอกลูกมืดครับ ก็ พาเพื่อนมาชมแปลงผักหวานป่าของเรานะครับ โซนนี้ก็โซนแปดปีครับ ที่เราปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ผักหวานป่าของเราที่ปลูกด้วยเมล็ดเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มออกฝดเยอะมากเลยนะครับ ออกปีนี้ออกหลายต้นครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับที่ ออกฝดผักหวานป่านะครับนี่ดูครับเป็นเพื่อนๆครับ แตกกิ่ง แตกออกเยอะแล้วครับเพื่อนๆครับ ฝดผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเมล็ดพันธุ์จาก ไร่เราไป เม็ดพันธุ์หวานป่านะครับ ก็ น่าจะปีสองนะครับ ก็จะสามารถ เก็บยอดผักหวานป่า ได้แล้วนะครับเนี่ยนี่เป็นยอดผักหวานป่านะครับ ก็ทยอยเก็บไปกินไปขายได้เรื่อยๆนะครับ ปีที่หกที่เจ็ดนะครับ ก็เริ่มออกฝดนะครับ นี่ครับต้นนี้มาดูต้นนี้บ้างครับ อันนี้ก็ สลัดใบบางส่วนนะครับ แล้วก็ แตกฝด ปีที่แล้วก็ได้ เมล็ดพันธุ์เยอะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ แตกผลออกเมล็ดนะครับ ปีที่แล้ว นี่ครับ ลักกี้ลูกลักกี้นะครับ ต้นนี้ก็แตกผลนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ก็ สามารถ ซื้อล่วงหน้าที่ไร่สุขสวัสดิ์ได้นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่แปดนะครับ ที่เรา จำหน่าย เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่านะครับ ทั้งเม็ดสดเม็ดแห้งเม็ดงอกนะครับ ก็ เข้าไปติดตามได้นะครับ ที่เพจไร่สุขสวัสดิ์เพจผักหวานป่าไร่สุขสวัสดิ์นะครับ เราก็จะมีเรื่องราวของผักหวานป่านะครับ ที่เราปลูกนะครับ หรือว่า ช่อง YouTube ของไร่สุขสวัสดิ์เรานะครับ ที่ ไร่สุขสวัสดิ์สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวของไผ่ผักหวานป่ามันเบอรี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ ติดตามนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผักหวานป่าของไร่เราก็ ปลูกมานะฮะก็แปดปีนะครับลองผิดลองถูกมาของเราจะมี วิธีการปลูกการดูแลให้กับเพื่อนๆที่ ซื้อเม็ดพันธุ์จากไร่เราไปมีทั้งเม็ดสดเม็ดแห้งเม็ดงอกและแบบเป็นต้นนะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆสนใจ แบบไหนนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ ผักหวานป่า ตรงนี้ก็จะปลูกแซมด้วย ต้นพยุงนะครับ จะเห็นว่าสวยครับตรงนี้ก็เป็น เวลาเจ็ดโมงกว่านะครับถ้าที่โซนผักหวานป่าของไร่สุขสวัสดิ์เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ครับก็มาถึงต้นนี้นะครับ ที่แฟนผมกำลังเก็บอยู่นะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ออกฝดนะครับปีที่แล้วก็ ออกฝดมาครับแล้วก็บานทิ้งนะครับ เราก็เลยจะเก็บไปขายนะฮะ นี่ครับ ออกเยอะมากครับอันนี้ก็ไม่มีระบบน้ำมันนะครับอันนี้ระบบน้ำมัน พอดีคนงานก็ ตัดครับแตกครับวันนี้ก็จะมาต่อระบบน้ำใหม่ แล้วก็ เก็บฝดผักหวานป่าครับที่เราเก็บได้นะครับ นี่ เก็บไปบริโภคครับเหลือก็ จำหน่ายครับ สนใจ การปลูกผักหวานป่าก็แวะมาที่ ไร่สุขสวัสดิ์แล้วนะครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ เราก็จะมีแปลงผักหวานป่าให้เพื่อนได้ชมครับแล้วก็เมล็ดพันธุ์ปีนี้ก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ สามารถเข้ามาที่ไร่ มาดู แปลงปลูกนะครับ การดูแลได้ แล้วก็ เข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะฮะก็จะมีผักหวานป่าที่เราปลูกอยู่สามโซนนะครับแล้วก็มีแปลงไผ่มันเบอรี่ครับแล้วก็โซนท่องเที่ยวนะครับ ก็ผักหวานป่าปลูกไม่ยากไม่ง่ายครับ ถ้าเรารู้จักวิธีการปลูกการดูแลนะครับ ของเราก็จะมีวิธีการปลูกการดูแลให้ครบครับ สนใจก็ไม่สะดวกมาก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า เจ็ด เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่งแปด ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง แปด ครับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ